กูรอมาเวลานี้มานานแล้ว ไป อีปับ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  โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนิคุง Channel อีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้ผมได้กลับมาเล่น ARK Mobile ทุย ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หายไปนานนะผม ขออภัยครับเพราะว่า ช่วงนี้ ก็ อาจมีเรียนออนไลน์บ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาทำภารกิจรายวันให้ทุกคนดูนะภารกิจรายวันวันนี้เป็นการ เอาชีวิตรอดในโซนที่กำหนดนะครับผม อ่าผมไปดูภารกิจมาเมื่อกี้เลย อ่านี่ Daily Pursuit นะครับผม อ่ากดไป นี่ผม Enter the Survival Zone นะครับผม อ่าซึ่งอยู่ตรงนู้นเลยใกล้ๆป่าไอ้ ทางออกป่าของเรดวูดนะครับผมโกงกลางเฉย <laughs> เอาอุ้ย เฮ้ยไปไหนหมดวะ ไม่เอาหน้า อะโหลปืนฉัน ปืนฉันไม่ได้หมด เดี๋ยวตอนที่เราตายนี่ของไม่ได้มาด้วยเหรอ เฮ้ยล้อฉันเล่นแน่ๆ เฮ้ยถ้าให้คราฟใหม่นี่ไม่เอานะ มันต้องอยู่สักจุดด้วยผมผมเชื่อเลย เฮ้ยอยู่ที่ไททันปะ ไม่มี โอเคเอาเป็นว่าช่างมันนะผมเดี๋ยวผมคราฟได้เรื่อยๆ ผมใช้ God Mode ทำเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่น ARK นะครับผม ถึงจะเข้ามาก็เข้ามา login เรื่อยเปื่อยเอ้า กูจะวิ่งเฉยๆด้วยเนี่ย ไอ้บ้าโอ้ตั้งสามกิโลกว่า โอ้วิ่งไปนี่มีขาลากแน่นอนครับ แต่วิ่งไปวิ่งได้นะตอนมี God Mode อะ โอ้ใจเย็น ติดหมานะผม เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้คิงดีกว่าเพราะว่า ตอนเล่น ARK เขาไม่มี God Mode นี่ผมก็ใช้คิงนี่แหละ ไปนี่ บินติด โอ้ ซึ่งไอ้คิงตัวนี้ไม่ได้ย้อมสี ARK นะผม คิงตอนนี้ยังไม่มี God Mode ผมย้อมเป็นสีดำเนาะ โอเคไป ไปเถอะ ซึ่งก็ต้องกราบขออภัยเลยนะครับผมที่ลงคลิปช้านะเพราะว่า ผม มีเกมอื่นที่ต้อง login ด้วยไง เออเพราะว่าในเครื่องผมไม่ได้มีแค่ ARK เกมเดียวนะผม ไหนจะต้อง login Genshin ไหนจะต้อง Azur Lane ไหนจะต้องบัวไคคือมันเยอะมากๆเลยเว้ย เออ และช่วงนี้ก็ยังก็ฝึกเล่น Girls Frontline ด้วยนะครับผม เกมที่โฆษณาให้ผมเยอะเหลือเกินโหลดมาเล่นแม่ม <laughs> โอเค โอเคยังยังไม่ถึงนะผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปดูนะว่าตรงนั้นมันเป็นภูมิอากาศมันเป็นยังไงนะผมถ้าถ้าฝนตกก็อาจจะต้องกางร่มทุยไม่ใช่ ถ้าเกิดแถวนั้นมีสัตว์ดุร้ายเยอะผมก็ต้องใช้อาวุธเนาะแต่ในเนี้ยในที่เนี้ยผมเตรียมมาแค่ดาบเลย ซึ่งวิธีซึ่งหมทุยจะพูดอะไรวะ ซึ่งเงื่อนไขการเอาชีวิตรอดก็คือเราต้องจะต้อง พูดเร็วเกิน เราจะต้องอยู่พื้นที่บริเวณนั้นเป็นเวลาสิบนาทีนะผม อ่า ซึ่งครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้ God Mode นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าผมไม่สามารถเปิด God Mode ได้นะผม เห็นไหม ยังอยู่ในภารกิจนะผมไม่สามารถเปิด God Mode ได้ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โกงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ครับผม ถ้าในภารกิจแบบนี้ผม ผมจะ <laughs> ไม่ไม่ใช้ God Mode นะผม ไม่ใช่หรอกมันใช้ไม่ได้ โอเค ถึงอย่างว่า เดี๋ยวนะแถวนี้คุ้นๆว่ะ โอ้ นี่มันแถวที่ผมมาจับกีก้านี่หว่า กีก้าตัวแรกเลยที่ผมไปจับมา มันมันลงมาสลบแถวๆนี้เว้ยทุกคน ถึงยังวะ โอเคถึงแล้วนะผม เอ้ย แถวนี้แม่งโซนมรณะนี่หว่า โอเคนะผมอ่ะจอด อ่าเห็นไหม enter เอ้ย survey the area นะผม อ่ะอย่างน้อยสิบนาทีนะผม อ่ะ รอไป สิบนาทีครับผม รอทุกคน ถ้าเกิดยาวไปผมจะต้องมีตัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวไปวิ่งล่ออะไรดีไหมวะ พยายามอย่าออกนอกเขตนะครับผม ถ้าออกเดี๋ยวมันจะให้เริ่มใหม่นะครับผม โอเค เอาเป็นว่ายืนตรงนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รีบครับผม ไม่รีบ ไม่รีบ อืม สัตว์ไม่เกิดเลยเหรอ เฮ้ย บ้าบอ มันจะเป็นไปได้ยังไง เขตแถวนี้ค่อนข้างร้อนนะผม เป็นเขตร้อนเนาะ ดูดูก่อนมันอุณหภูมิเท่าไหร่ อ่า ยี่สิบห้าองศานะผมเย็นชื่นใจ แต่ผมพอร้อนผมใส่ชุดนี้ไง ชุดไรออด เฮ้ย แถวนี้มันปกติจะต้องชุลมุนดิ โอ้ยเห็นคาโน่แล้วนะผม หืม เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ตอนตอนครั้งก่อนนี่ผมมาตกปลาตรงนี้จำได้เลยว่าแม่งทะเลเบิร์ดเยอะมาก ไอ้ที่ผมถึงถึงขั้นต้องแบบอะไรว่าติดตั้งป้อมปืนไว้สองที่อะเออ แต่สุดท้ายเปิดติดตั้งไม่ได้ผมแม่งยิงปลาตายหมด หาไม่ได้ตกเลย โอเค เดี๋ยว รอไปสักแป๊บหนึ่งดีกว่า มันไม่มีบอกว่าอยู่ไปนานแค่ไหนแล้ว เพราะมันมันจะเป็นแถบสีฟ้าตรงขวาบนนะครับทุกคน เห็นไหม นั่นแหละ นู่น นู่น ไม่ให้มองคิงนะผม โอเค ไอคิงตัวนี้นี่กว่าจะหาสีแบบนี้ได้นี่นานนะผม เพราะว่า God Mode อ่ะมันสามารถ recolor ได้ก็จริงนะผม แต่ว่ากว่าจะรีมาเป็นสีดำได้นี่ แม่งนานจริง <laughs> โอเค เฮ้ย ทำไมมาครั้งนี้ไม่ไม่ไม่น่าตื่นเต้นเลยวะ อยากได้แบบตื่นเต้นกว่านี้แบบมีแม่เอาอะไรว่าอยู่ดีๆอัลฟาคาโนวิ่งมา เออ อยากได้แบบนั้นมากเลย เอ้ย แบบนี้มันน่าเบื่อ เอ้ย โอเค ปรับเป็น crush ไป ตอนนี้หาอะไรทำนะผม อืม เออ อันที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ARK เนี่ยมันสามารถไอ้นี่ได้ มันสามารถไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ มัน sync กับ Dodo Deck นะผมนั่นแหละจะสังเกตว่าไดโนเสาร์ผมเนี่ยจะมีรูปไข่อยู่ตรงมุมซ้ายล่างของชื่อนะผม อ่า นี่นะครับคือแอป Dodo Deck อ่า ขายหน่อย ขายหน่อย เป็นแอปดีนะ ผมผมชอบชอบชอบ อันอันนี้พูดตรงๆเลยผมโคตรชอบเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาแปลมาจะเป็นเพี้ยนนิดนึง แต่ก็อย่างน้อยผมก็พอเข้าใจอ่ะ เออ อืม โอเค ตอนนี้ก็ฟังผมบ่นไปนะผม ผมอาจจะไม่เบื่อนะ เออ นี่มันมันไม่มีสัตว์อะไรจริงๆนะทุกคน เออ ซึ่งภารกิจรายวันก็จะสุ่ม drop amber นะผม ประมาณ หนึ่งถึงสาม ก้อนนะ ถ้าที่ผมดู ถ้าที่ผม ดูมา แต่พอเข้าใจผมนะ แปด กี่นาทีแล้ววะเนี่ย God Mode ก็เร่งเวลาไม่ได้อีก โอเค ออกจากวงไม่ได้นะครับผม วงมันเล็กมาก ถ้าถ้าเกิดออกก็คืออาจจะต้องนับเวลาใหม่ ซึ่งผมไม่กล้าเสี่ยงนะว่าแบบออกไปแล้วเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะมันจะนับเวลาต่อไหม อ่า มีใครมาเกิดแล้วผม ยังไง มันชื่ออะไรวะ บีเวอร์ นี่แชท อุ้ย เฮ้ย เวล เวลสูงเว้ย ค่าสรุปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดพัน เจ็ดร้อยนะครับผม เฮ้ยปกติแถวนี้มันมีพวก raptor carno ด้วยนะทุกคนแต่นี่อะไรไม่มีเลยเลย โอเคแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างนึงนะผม จะได้ไม่ต้องทำอะไรเสี่ยงๆ เอ้ยผมว่าของผมน่าจะหายตอนที่ผมไอ้นี่ไอ้นี่มาแน่เลย อะไรวะ ของผมน่าจะหายตอนที่ผมไปสู้กับไอ้อัลฟาคาโนที่เกาะคาโนแน่เลยเพราะตอนนั้นผมตายเว้ย แต่ของไม่น่าหล่นนะเพราะผมปรับไอ้นั่นเป็นโหมด casual เออ ไอ้ทวิ casual นี่ของจะไม่ตกนะพวกอาวุธกระสุนอะไรพวกเนี้ย ของแต่งปืน เพราะผมไม่น่าไม่น่าทำมันไม่น่าหลุดตกจากตัวหรอกเพราะผมน่าจะทำหายมากกว่า เออนิกกี้ขี้ลืมนะผม เฮ้ยผมผมต้องไปลืมจากตัวอะไรแน่เลย อาจจะแบบฝากของไปที่ตัวอะไรแล้วแบบอาจจะ request มันมาแล้วของมันหาย โอเค อย่าทะลึ่งไปกด abandon เด็ดขาดนะผม ไม่งั้นได้ทำใหม่เนี่ยรอนานนะครับ คารานะเอ้ยมีปลามาเกิดแล้วนี่ซีลาแคน ทำไมรู้สึกสิบนาทีเหมือนสิบชั่วโมงเลยวะ เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบผมไม่ไม่มีเน็ตเล่นเกมอ่ะเออ อืมประมาณนั้นเลยเว้ย เนี่ยไม่มีเรื่องท้าทายเลยเนี่ยฟันลมโชนเนี่ย แข็งก้าวแข็งก้าว เนี่ยเข้ามาดิมา เข้ามาเนี่ยเออเนี่ยท้าแล้วเนี่ยท้าละท้าละมาเข้ามาเข้ามา อืม น่ารัก เอาจริงๆอยากย้อมไมคิงเป็นสีขาวนะผมแต่ว่ารู้สึกว่าสีดำเท่กว่า เออแล้วก็ไอ้ตุ่นนี่ก็น่าจับนะเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตุ่นเนี่ยเราสามารถเปิด wandering ให้มันไปฟาร์มไม้ให้เราได้นะผม แต่อยากจะได้ไม้เยอะต้องรอนานหน่อยนะครับผมเพราะว่า ไอ้ตุ่นเนี่ยกว่ามันจะวิ่งวิ่งไปที่ไม้เนี่ยเผลอๆของมันหนักแล้วมันเดินไม่ได้นะครับผม เฮ้ย มันไม่มีใครจริงๆเลยอ่ะ ไม่มีใครมาเลยอยู่ ถ้าเสียงพัดลมเข้าขออภัยนะผมลืมบอกตรงนี้เออไอ้พัดลมเจ้าเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ถ้าผมกะว่าจะทำคลิปให้ครบ ยี่สิบ อี พี ก่อนแล้วค่อยไปทำเกมอื่นนะผม อาจจะแบบอาจจะสุ่มเกมนะผมอาจจะไปอสูรินอาจจะไป Call of Duty เอออันนี้แล้วแต่อารมณ์ครับแล้วก็แล้วแต่คนดูด้วยอ่าอยากได้ไหนมากกว่าก็คอมเมนต์ได้ครับ อัดไปสิบเอ็ดนาทีแล้วภารกิจยังไม่เสร็จเลย ผมเริ่มอัดกี่นาทีว่าตอนตอนก่อนมาทำภารกิจ เห็นไอ้นี่มันอยากจิ้ม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เอาปืนมาจะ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 ล่อบาลาเซอร์มาตีเล่นซะหน่อย ไอ้คิงนี่ผมปรับ passive ไว้นะผม ฮี่ทำไมวะ อยากอยากไปตีบาลาเซอร์อะ <laughs> ไม่เป็นไรอะ ไม่เป็นไร ไอ้หนูเวลเท่าไหร่ เวลห้านะผมเลือดพันสามตัวผู้ เอ้ยบอกเลยผมขอแค่ผมมีดาบเว้ยเกมอะไรก็ได้ขอแค่ผมผมมีอาวุธที่ผมชอบอะบอกเลยว่าผมโค่นพวกตัวโหดได้เลย อย่างเฮดอาร์คเนี่ยขอแค่ผมมีดาบเล่มเนี้ยเออผมโค่นโค่นไดโนเสาร์ทุกตัวเลยด้วยยกเว้นไททัน <laughs> อยากเป็นไททันเลยนะผมบอกตรงนี้เลย อ่าเริ่มมืดแล้วนะผมบอกเลยว่าอาร์คตอนกลางคืนเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะครับ ยิ่งผู้เล่นใหม่นี่ บอกเลยว่าต้องต้องแบบอะไรวะต้องระแวงหน้าระแวงหลังตลอดนะครับผม ถ้ายังไม่มีบ้านนี่บอกเลยต้องโคตรระแวงนะ ไอ้ที่ระแวงเนี่ยควรจะเป็น raptor ไว้ถ้าเกิดเกิดในป่าปกติแต่ถ้าป่า redwood ไม่ต้องไม่ต้องสนใจครับผม Terror Bird แม่ง มาทุกที นะครับ อ่าจะสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย ให้ดูก็ประมาณเก้าเกือบเก้านาทีแล้ว อืม เดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดเจ็บแล้วเดี๋ยวผมตกนั่งตกปลาแถวนี้ดีกว่า แม่งกำหมัดนะผม ผมลองใช้ที่ save ดิ กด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  ปิ้งปอง เขียนแล้วก็รอสักเกิด โอ้ ดวงดาวเต็มเลย ไอ้จริงผมอยากออกมาดูดาวตอนกลางคืนแบบนี้มากเลยนะผม เสียดายผมแถวแถวบ้านผมมีโควิด อ่า โอเสาโอบิลิส สวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมานี่มาตรงนี้ดิมานี่มานี่มานี่ กูออกจากโซนไม่ได้นะมึงรอรอรอจบภารกิจก่อนจะวิ่งไปฟันมึงเลยเนี่ย เฮ้ยได้ยัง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  เร็วสิเร็วสิ อืมเมื่อไหร่มันจะเต็มวะเนี่ยแถบข้างบนเนี่ย เร็ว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  โอ้ย จามครับแน่ไหม ในสาม Amber นะครับผม เดี๋ยวปรับเวลาก่อน กูรอมาเวลานี้มานานแล้วไป อีปรับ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  นี่เห็นมึงตัวแรกเลย โอเคนะผมอ่าภารกิจรายวันก็ผมได้ amber มาทั้งหมดสองก้อนเมื่อกี้นะผม โอเคเดี๋ยวเอาเนื้อไปให้คิงก่อน ถึงเราจะมี God Mode เราก็ไม่สามารถเสกอะไรได้มากนะผมเดี๋ยวผมไปวิ่งเล่นแถวนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมค้าไปตกปลาเนี่ย แต่เดี๋ยวหาทำเลก่อน อ่า เดี๋ยวจะตกปลาสักสองสามตัว เอ๊ะแถวนี้ไม่ปลายังไม่เกิดเยอะมากเดี๋ยวผมไปตรงที่ผมตกไปบ่อยบ่อย บ่อยๆเดี๋ยวจะผมจะไปตรงที่ผมตกบ่อยๆนะผม โอเค ถ้าถ้าเกิดผมไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะอัดมาอีกทีเนาะ โอเครอนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะไป นู่นเลย นะผมเห็นไหมเกาะนู่นเลยแน่แน่นอนนะผมมันคือเกาะคาโน่ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ผมไปถึงนะผมไปเจอกันครับโอเคเราได้มาถึงแล้วฝั่งเดี๋ยวเราจอดคิงไว้ตรงนี้นะผม อะไรอะ ไอ้พลโนตอะไรวะ Rockwell Discovery สองนะผม อี พี สองอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่น่าจะเชื่อมโยงอะไรสักอย่างได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคราฟเป็ดตกปลาดีกว่า เดี๋ยวตัวอ่านตัว เบ็ดตกปลาก็ใช้ไม้แทนแล้วก็ไฟเบอร์นะผมถ้าผมดูมานะถ้าจำได้ ใช่ไหม อ่าใช้ไม้สิบสองผมไฟเบอร์ห้าสิบแท้ยี่สิบนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยในการตกปลาจะต้องมีเก้าอี้นะผม อ่าได้มาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อนะผมอ่า เหยื่อที่ใช้ได้ก็จะมี sap เลือดปลิงแล้วก็ amber นะผมแต่ถ้าเกิดอยากให้คุ้มจริงๆแนะนำเป็น sap ดีกว่า แต่ผมจะใช้ amber นะผม โอเค เดี๋ยวเราเลือกฮวงจุ้ยในการ ตกปลาก่อน แหมนายคนที่มันซ่า แหมเดี๋ยวรอที่ผมบินหาก่อน ทำอะไรตรงไหนดี แถวนี้แม่งก็น่าสนว่ะ รู้สึกเหมือนแถวนี้ปลาน้อยว่ะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกไอ้พวกอาเจนแล้วพวกเนี้ยเออแม่งแย่งเลดเกิดปลานะครับผม โอเคเฮ้ยกินเกวียนทาโรไบต์ อ๋อไม่ใช่ผม สายตาไม่ดีแล้วมองเห็นอะไรอย่างอื่นหมดตัว โอเคเดี๋ยวปรับไอ้นี่เป็นไอ้คิงเป็นเนเธอรัลกันนะผม อ้าวอ้าวไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันห้าวอ่ากูเปิดเปิดไม่เปิดออกมาตาเลยมาอู้ กูให้มึงให้มึงเลยให้มึงเลยมา แฮ่ อย่ามาเอากับพี่ ชิบหายไททันมานี่ไหมเนี่ย อื้อหามาแย่งศพ อื้อเนี่ยผมไออาร์เจนเนี่ยมันมี stat มันมี skill พิเศษด้วยนะผมคือ เมื่อมันแทะศพหรืออะไรพวกเนี้ยเออ มันจะได้ buff heal บอกเลยว่าขี้โกงมาเอาไอ้คิงไปแล้วไปไหนนี่ โอเค ไอ้ไททันนี่ตัวมันก็ใหญ่เหลือเกินสมชื่อไททันมันจริงๆเลย เสียดายนะผมไม่ได้พกอาวุธระยะไกลมาด้วยถ้าพกมานี่ผมยิงมานานแล้วนะเนี่ย โอเค แถวนี้แม่งไม่มีทำเลตกปลาตรงไหนเหมาะเลยว่ะ แต่ถ้าไม่มีปลาให้ตกนี่กูบู๊แหลกเลยนะเฮ้ย อืม เพื่อนพวกมึงเนี่ยเพื่อนพวกมึงเนี่ย ไอจีนะผมมีอีกจุดหนึ่งที่เราไปสามารถไปตกปลาได้นะผมก็คือเกาะจันเซียวเอง แต่เกาะจันเซียวนี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์กว่านะผม อุดมสมบูรณ์เรื่องพวกเอ่อพวกเหล็กทรัพยากรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลยตรงไหน ตรงที่ใต้สุดเลยนะผม เออ ทรัพยากรค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะผมแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยว่าไม่มีสัตว์กินเนื้อเนี่ยแน่นอน ผมกล้าการันตีเลยเอาผมทุยผมเอาหัวผมไปแย่ โอ้ยผมเอาหัวผมเป็นประกันเลยนะผมเพราะว่า มันมันไม่มีสัตว์กินเนื้อจริงๆเว้ยทุกคน คือเกาะจันเซียนี่คือเปรียบเสมือนเป็นเกาะสวรรค์เลยเว้ย เออ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ แฮ่ แฮ่มากัดเราฉุย อ๋อเฮ้ยสีเหมือนคิงเลยเฮ้ยสีเหมือนควีนเลยเว้ย แต่สีปีกปีกไม่ใช่สีส้ม อือ เดี๋ยวผมปิด Victim Enable Collection ก่อน อะไรนักหนาอะไรแม่งเด้งเข้าตัวเยอะแยะเลย เนี่ย ไม่ใช่เนื้อเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวทิ้งก่อนนะผม โอเคทิ้งของเรียบร้อย สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจับพวกสัตว์กินเนื้อนะผมแนะนำให้จับด้วยเนื้อพรามนะผม แต่อย่าให้ไดโนเสาร์ไปกินเองนะผมมันไม่ค่อยมีประโยชน์ คือเอาเขาไว้เหมือนจะเน้นว่าเอ้ยต้องเอาไว้จับสัตว์นะ เออ คือถึงเอาให้มันให้ไดโนเสาร์กินก็กินเพื่อเพิ่มค่าความหิวนะผมแต่ไม่เพิ่มเลือดเนาะ เฮ้ยทำเลตกปลาตรงไหนมันมีทำเลหมอๆเดี๋ยวคราฟออกมาแทงปลาเองแม่มเลย อืม เดี๋ยวลองไปถามทางไททันดีกว่าเออทุยไอ้บ้าไดโนเสาร์แห่จะคุยกับกูได้วะ เออมันต้องมีสิว่า อ่ะเดี๋ยวผมลองทำเลตรงนี้ก่อน จะอัดไปยี่สิบนาทีแล้วแม่ง ตรงนี้มีเอ็กซ์โพลโนอีกไหม หรือว่ามีแค่หรือว่ามันนับไปจุดเมื่อกี้วะ ต้องดูนะผมบางครั้งเอโพโลโนแม่งจะบักในหิน ผมลองมุดน้ำตรงนี้ดูก่อน มุดน้ำ เห็นปลาสักตัวไหมเนี่ย อ่าเห็นตัวหนึ่งละ ที่ผมเห็นนี่เป็นเมกาโลดอนนะผม นี่เมกาโลดอนมันตาดีนะผมเนี่ยเห็นไหมผมอยู่ไกลจากมันมากกันอ่ะมันยังเห็นมันยังเห็นผมได้ แม่งต้องตาดีจัดแจก อะไรวะน่ะ ปลา อ๋อปลา <laughs> ขนาด สองจุดห้า นะผม เอ่ออ่ะ ปลามัน เงอะจังวะ ว่าปลามาเกิดอะไรน้ำตื้นวะเนี่ย ดูดิหน้าจุ่มดิน ถูบักหน้าจุ่ม เวลสี่ เอ่อถ้าจับตัวใหญ่ๆนี่จะได้ของดีกว่านะผม คิดดูว่าการตกปลานี่ผมสามารถหาออร์แกนิกโพลิเมอร์ได้เลย ครับอยู่ดีๆก็มีโพลิเมอร์ใช้นะผม ไปเถอะ โอเคเอาไปว่าช่างมันนะผมเดี๋ยว เดี๋ยวไปรีวิวเกาะสวรรค์ดีกว่าผมมาว่าผมมาเกาะคาโน่จนเบื่อละ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะแหล่ <laughs> เพราะว่าเราต้องไปเจอกันที่เกาะสวรรค์นะครับผมไป ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความแหลกมานะครับผม อ่าในสุดผมก็ผ่านมันมาได้ที อุ้ยเกาะนี้ก็มีไททันเหรอ เอ้ยไอเกาะคาโน่ก็มีไททันเกาะนี้ก็มีไททัน แม่ มันจะอุดมสมบูรณ์ไปไหนครับนี่ ในในสัปดาห์นี้ผมเจอไททันทั้งหมดสามตัวแล้วนะอันนี้ตัวที่สามละไอตัวที่สองก็ตัวเมื่อกี้ ไอตัวไอตัวแรกผมฆ่ามันทิ้งไปละ ผมฆ่าโดย no god mode นะผมเพราะตอนนั้นผมเตรียมกระสุนไปแปดพันนัด ยืนอยู่บนนกยักษ์ยิงสบายเลย เกือบโดนแต่ก็เกือบตายนะผมนกยักษ์แม่ง stamina หมด <laughs> เอ้ยอย่าบอกนะไอตัวนี้ก็ไม่มีปลาให้กูตกเนี่ย อ๋อมีอยู่นะผมอ่า แล้วมาตกปลากันดีกว่าตกปลา ไป ตกไป ปุ๋ม รอปลามากินเหยื่อนะผม แต่จริงนะถ้าอยากตกปลาริมทะเลแบบเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำว่ะเพราะว่าปลาริมทะเลมันน้อยเว้ย ถ้าแบบตกตรง ชายหาดตื้นๆเออแถวแถวบ้านผมเนี่ยเออปลาค่อนข้างเยอะนะผม ปลาหลายขนาดเลยเห็นไหมเนี่ยมีแต่พวกสัตว์กินพืชนะผมกล้าการันตีเลย ทำไมพื้นมันสั่นๆวะ เฮ้ยเอ้ยปลากินแล้วปลากินแล้วเดี๋ยวลงลงลง ลงขึ้นขึ้นลง ลง ลงซ้ายขึ้นแน่เห็นไหม ได้แล้วนะผม ตกปลาได้ของประมาณนี้นะผม อุ้ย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  อย่านะกูทับคิวมึงได้นะ ก่อนนะก่อนนะ เออ เนี่ยไอ้ไททันเนี่ยมันชอบเกิดที่แปลกๆนะผม มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่งไปเกิดบนภูเขาไฟ แถวๆภูเขาไฟอ่ะ ซึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่สามารถทับคิวไททันได้อันนั้นผม อันนั้นผมขอถอนคำพูดครับเพราะว่า มันมาทับคิวได้เว้ยอ่ะเดี๋ยวผมทับคิวให้ดูมานี่ไอตัวลองยา ไปไหนเล่า เออ ขอยืมตัวมึงหน่อยเพื่อการทดลอง วาย เว้ยตัวนี้ตัวเมียนะผม แต่เสียดายไททันแม่ง wandering ไม่ได้นะผม มันยังได้แหละแต่มันไม่ขึ้นเมตรนะผม โอเคเดี๋ยวผม kill target ให้ดูเลย โอเคเอ้า <laughs> ไอ้บ้ามึงมายืนขวางอะไรกูเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ย กูจะได้ทำ kill ไททันปะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ตัวมันขึ้นสีเหลืองวันนี้นะผมแล้วค่อย kill target ได้นะผมเห็นไหม โอเคโอ้โหแล้วตัวมึงใหญ่ ดูดิบอนโต้นี่เป็นขี้มดไปเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นมาขึ้นไปวิ่งบนตัวมันนะผม นี่ ข้าคืนนี้ผู้สยบไททันครับ เฮ้ยล่วง หน้าอย่างเงยเลยนะผม มาดูกันว่าแซะไปแล้วจะได้เท่าไหร่ แปะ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  แซะทั้งแซะทั้งวันทั้งคืนบอกเลย โอเคเสร็จแล้ว คิงไปจอดไว้ไหนวะ เดี๋ยวก่อนเนื้อพามจะเน่าหมด นั่นไงเน่าไปแล้วหนึ่ง ซึ่งอาเจนนี่บอกเลยว่าเป็นสัตว์ที่ โอ พี มากเลยนะผม ใช้ต่อสู้ก็ได้ใช้ไอ้นี่ก็ได้ใช้ขนของก็ได้นะผม โอเค เอาไปนว่าตกปลาได้แค่ตัวเดียวนะผม มันมีตรงไหนน่าตกอีกไหมวะ อืมเอ้ยมีอิชี่ด้วย อิชี่ น้องโลมานะผม ไม่กัดนะผมเป็นมิตรเป็นมิตรอ่ะ เห็นไหม เป็น passive tame นะผมจับได้ง่ายๆเลย บอกเลยว่าเป็นปลาที่มีความเร็วที่สุดในอาร์นะผม เร็วที่สุดในบรรดาสัตว์น้ำทั้งมวลนะครับ นี่อะไรวะ อ๋อ ก็ จับได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆเลยนะผมเพราะว่าอาร์มัน craft ได้ที่เลเวลสิบสามเนาะ สิบสามใช่ไหม ผมดูก่อนสิบสาม แอบนี่นะผมอิชชี่อิชชี่โอซอรัสก็ craft ในตัวได้เลย เออเดี๋ยวผมว่า part หน้าผมจะจับให้ดูเพราะว่าไออิชชี่ตัวเก่าผมตายหาไปแล้ว ลืมนะผม ไอตอนนั้นก็แบบเออเขาเรียกว่าอะไรวะ ตอนนั้นกำลังลงไปจับโมซาซอไว้แล้วตอนนั้นผมเปิดไอ้นี่เปิดแต่ Infinite Stat ไปแต่ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดล่องหน ไม่ได้เปิดแบบอมตะนะผมเรียกว่าอมตะดีกว่า เออเสร็จปุ๊บแม่งโมซาซอกัดปึ้งเดียวเฮียอิชชี่มันกระเด็นหายไปเลย โอเคเดี๋ยว part หน้าจะไปจับให้ดูนะผม แต่ผมบอกเลยว่าแนะนำให้จับพวกเวลน้อยๆดีกว่าพวกเวลสูงๆมันจับค่อนข้างยากนะผม โอเค เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าโอ้ยแสบตา แสงชิคตาเหลือเกิน โอเคเรามานั่งเก้าอี้ตกปลาปิดคลิปดีกว่า โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปต่อไปนะผม ถ้าอยากให้เป็นกำลังใจอีกนิดนึงกดกระดิ่งให้ด้วย เออกระดิ่งกุ้งกิ้งนะผมข้างๆปุ่ม subscribe เลยอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ